วันนี้มาแนะนำวิธีการประหยัดทองนะครับอ่านะครับ ก็ ห้า วิธีเลยนะครับ โดยอ่าอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยนะครับเออนะครับ ไม่ต้องเสียตังค่าเข้า dungeon ซากโบราณซานคูน่าเนาะอย่างเงี้ยเสียทีละครั้ง ห้าหมื่น ไม่ต้องเสีย ห้าหมื่น นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สามารถส่ง SEED มาเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ โอ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับแล้วนี้เราอยู่ในเกม Night Crows ซึ่งผมจะมาแนะนำวิธีการประหยัดตังค์นะครับหรือประหยัดทองนั่นเอง ก็กิจกรรมประหยัดทองก็ได้หมดเอ้ยไม่ใช่กิจกรรมฟาร์มทองก็ได้หมดไปแล้วเนาะที่มีการคูณทองคูณสองอะไรพวกเนี้ยนะครับตังค์ผมก็ใช้ไปหมดเรียบร้อยแล้วในการซื้อ skill นะครับแล้วตอนนี้ก็มี EVENT ต่างๆเข้ามาใหม่อย่างเช่นซาก ซานคูน่านะครับซึ่งจะอยู่ในวิธีการประหยัดตังค์ของผมด้วยนะครับอ่ะงั้นมาเรื่องแรกกันเลยดีกว่าเนาะวิธีการประหยัดตังค์ข้อที่หนึ่งนะครับในการวาร์ปเข้าดัน ซากโบราณซานคูน่าเนาะนะครับหรือเนี่ยที่แบบค่าเข้าสมมติใครตีชั้นห้าสิบก็ต้องเสีย ห้าหมื่น ต่อครั้งในการเข้านะครับอ่าชั้นสี่สิบก็เสีย สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย มีวิธีการเข้าฟรีอยู่ครับอ่ะวิธีแรกนะครับนั่นก็คือนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับเดี๋ยวพามาดูนะก่อนอื่นนะครับเราต้องมีอุปกรณ์ที่เตรียมตัวเอ้ยเตรียมพร้อมซะหน่อยนะครับ นะฮะนี่เราก็ต้องไปซื้อตัวนี้มาครับตัวใบวิงเนาะนะฮะนะเดี๋ยวผมพาไปนะฮะที่เมืองนะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์อ่าเมื่อกี้ที่ว้ามาไม่นับนะฮะความจริงจะอยู่ในเรื่องที่สองเดี๋ยวเอาเรื่องที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะก็ต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะครับในการประหยัดตังค์นะครับอ่าไม่ได้แบบว่าฟรีเลยนะแต่ว่าเป็นวิธีการประหยัดแล้วกันนะครับอ่าแต่เข้าไม่เสียค่าเมื่อกี้แน่นอนนะฮะอ่ะนะครับเราต้องมีใบวิงตัวนี้นะครับซื้อมานะครับอย่างน้อยทักอ่าสิบใบนะฮะสิบใบสิบห้าใบก็ได้เนาะอ่ะผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็วิธีการ ไปเข้า dungeon แบบฟรีนะฮะวาร์ปมาที่ เมืองนี้ครับนี่เอ่อเชลาโนเชลาโนครับแล้วก็กดตรงนี้ครับตรงนี้ครับทางเข้าจะอยู่นี่เราสามารถเข้าได้ฟรีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราวาร์ปไปอย่างเงี้ยเราจะเสียกดตรงเนี้ยจะเสียค่าเข้าตามที่ที่เราต้องเสียแต่เดิมเนาะแต่ว่ามีวิธีอยู่ก็คือนะครับเราจะวาร์ปไปที่ตรงนี้ครับบอลลูนนี้นะครับแล้วก็วิ่งเข้านี่เลยนะครับ อ่ะแล้วก็วิธีการประหยัดนะครับความจริงอันนี้อยู่ในเรื่อง ที่สองนะครับก็คือนี่ครับเราจะไม่กดมาที่บอลลูนครับถ้ากดมาที่บอลลูนจะเสีย ห้าพันแปดร้อย แต่ถ้าถ้ากดมาที่มอนเวลต่ำตรงนี้นะครับที่อยู่ใกล้ๆประตูเราจะเสียแค่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับอ่ะกดไปนะครับอ่าพอเรามาถึงบอลลูนแล้วนะครับเสียแค่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับทางเข้าอยู่นี่นะฮะทางเข้าอยู่นี่นะครับนี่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 นะครับเราก็บินไปนะครับอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับอ่าเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่าประหยัดตังค์แน่นอนนะฮะประมาณ สองถึงสาม นาทีนะฮะถ้าเวลาในดันอ่าเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับก็สามารถจับเวลาได้นะครับแล้วก็บินไปนะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ถ้าใครอยากไม่อยากเสียเวลาก็กดทองเข้าแบบปกติได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากประหยัดใช้วิธีนี้ได้เลยไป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 นะฮะเป็นเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะอ่าถ้าใครยังไม่ทราบฝากพิมพ์ในคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับอ่าเผื่อผมจะได้ทราบว่ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะนะครับแล้วก็นะฮะใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็สามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับทั้งในออฟไลน์นะครับแล้วก็หน้า stream ก็ได้นะครับตอน stream อยู่ผมจะ stream ช่วงเย็นนะฮะก็มาเจอกันได้นะครับระหว่างเดิน <laughs> ก็คุยกันไปด้วยนะฮะโอเคอ่ะเรามาถึงหน้าทางเข้าครับเราก็เดินเข้าได้เลยนะฮะแต่ต้องมีเวลาในการเข้าดันด้วยนะครับถ้าเวลาหมดนี่เข้าไม่ได้อยู่ดีเนาะนะครับอ่ะโอเคเราเข้ามาปุ๊บเราจะอยู่ชั้นหนึ่งครับเราจะไปสมมติเราจะไปชั้นสองชั้นสามเนี่ยนะครับเราสามารถกดเสียตังค์ได้นะแต่เราไม่จะไม่จะไม่เสียครับเราจะกดไววิ่งไปครับนี่วิ่งไปอ่ะวิ่งไปหน่อยความจริงปกติถ้าสักครึ่งทางผมก็ผมก็ผมก็เดินเข้าแล้วนะครับอ่ะอันนี้เสียหลายบาทแล้วนะ <laughs> อันนี้ละกันสักครึ่งทางนะครับบางทีโชคดีหน่อยก็จะได้หน้าดันเลยหน้าหน้าประตูเลยนะครับเราก็จะเดินไปนะเสียเวลานิดนึงอ่ะจับเวลาเนาะตอนนี้เริ่มตั้งแต่แบบหกสิบนาทีนะครับดูว่าผมจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เราไปชั้นสองก่อนเนาะนะฮะไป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 อยากจะวิ่งให้แบบหน้าดันเหมือนกันนะครับแต่กดมากก็เดี๋ยวเปลืองนะครับความจริงเมื่อกี้มาตรงนี้น่าจะเดินเลย <laughs> นะฮะส่วนมากครึ่งทางประมาณเนี้ยแถวๆนี้ผมก็จะเดินละนะครับไปไปดูสิครับว่าเราจะกินเวลากี่นาทีนะไปไปไปความจริงวิธีวิ่งเร็วที่สุดนั่นก็คือกระโดดนะครับรวมถึงม้าด้วยนะทั้งตัวเราเดินด้วยนะครับไปเข้าแล้วมาชั้นสองครับพอชั้นสองปุ๊บเราก็กดใบวิ่งอีกทีครับไปครับผมจะไปชั้นสามนะฮะอืมอีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อยนะอีกสักนิดนึงโอเคหน้าดันเลยแหมรอบนี้โชคดีนะครับถูกทางไหมเนี่ยโอเคผิดทาง <laughs> นะครับไปไป นะฮะตอนนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมดนาทีกว่าแล้วนะฮะนะ ตอนนี้เวลาเหลือ เหลือห้าสิบแปดนาทีนะฮะดูเช็คเวลาเลขอ้าวเราก็ถึงชั้นสามแล้วครับใช้เวลาประมาณสองนาทีไม่ถึงสองนาทีด้วยนะครับไม่รวมกับเดินที่ข้างนอกเนาะแต่ในดันเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวครับ แล้วเราก็ปล่อยฟาร์มได้เลยอันนี้คือวิธีที่หนึ่งในการประหยัดตังค์ไม่ต้องเสียค่าเข้าซากโบราณสถานนะเออ เข้าซากอะไรนะซันคูน่าซันคูน่านะครับอ่าเราก็ปล่อยฟาร์มได้เลยอ่ะโอเคอันนี้วิธีที่หนึ่งนะครับอ่าต่อไปวิธีที่สองครับผมออกเลยแล้วกันนะครับ วิธีที่สองนะครับเวลาเราวาร์ปไปที่ไหนเนี่ยพยายามอย่าวาร์ปในเอ่อไปกดไปที่บอลลูนนะครับเนี่ย สมมติว่าผมจะมา มอนตรงนี้เนาะนะครับอย่ากด ที่บอลลูนนะครับอ่ะสมมติเนี่ยผมจะมามอนหกห้าถ้าผมกดมาที่มอนเลยเนี่ย จะถูกกว่าเหลือ สี่พันห้าร้อย นะครับอย่างเมื่อกี้นะครับถ้าผมวาร์ปบอลลูนตรงนี้นะจะเสีย ห้าพันแปดร้อย เนาะแต่ถ้าผมฟาร์มจะฟาร์มเนี่ยหรือว่าจะมาห้าเจ็ดเนี่ยแล้วผมอยากประหยัดผมก็กดมาที่บอลลูนสามเก้าเนาะอันนี้ใช้ได้กับทุก map เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะประหยัดเนาะนะไม่เสียตังค์นะครับอันนี้คือวิธีที่สองเราซึ่งเราทำไปให้ตอนแรกด้วยนะครับผมโอเคอันนี้วิธีที่สองครับต่อมาวิธีที่สามครับวาร์ปกลับเมืองแบบฟรีนะครับสมมุติว่าเราฟาร์มที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ อ่าเราอยากกลับเมืองไปซื้อยานะครับ นะฮะ หรือว่าใครที่ฟาร์มบอลลูนนะครับแล้วอยากกลับไปซื้อยานะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปบอลลูนดีกว่าน่าจะเห็นชัดสุดนะครับเผื่อใครฟาร์มบอลลูนแล้วแบบว่าต้องคอยเติมเลือดอยู่ตลอดนะครับ อ่าแล้วคือฟาร์มบอลลูนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องออกมานอก map แล้วก็ มาซื้อยาที่เมืองเนาะเราสามารถมาซื้อที่ตรงนี้ได้นะครับแต่นี้ไม่ใช่ประเด็นหลักครับแต่ประเด็นหลักคือสมมติว่าผมเนี่ย ฟาร์มอยู่ข้างล่างสมมติเลือดผมจะหมดแล้วใช่ไหม นะฮะ นี่ฟาร์มฟาร์มเลือดผมจะหมดนะครับแล้วผมอยากกลับขึ้นไปซื้อยานะครับที่บอลลูนหรือว่าถ้าฟาร์มอยู่นอก map นะครับอยากกลับไปซื้อยาที่เมืองนะครับเราสามารถ วาร์ปไปแบบฟรีได้นะครับโดยการกดที่ตั้งค่าตรงนี้ครับแล้วก็กดที่บัญชีครับแล้วก็กดที่นี่ครับคำว่าหนีเนาะนะครับนี่เราก็จะกลับมาแล้วนะครับถ้าอยู่นอกเมืองเนี่ยก็จะกลับถ้าอยู่ map อื่นเนี่ยมันก็จะกลับมาที่เมืองนั้นๆเลยนะครับผม นะครับแต่ว่า เนี่ยแล้วเราก็ซื้อยาเนาะนะครับประมาณนี้แต่ว่ามีระยะเวลา cooldown เนาะการกดหนีเนี่ยนะครับอออยู่ที่ประมาณห้านาทีนะครับไม่สามารถกดได้แบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะนะครับผมอันนี้คือเรื่องที่เท่าไหร่เรื่องที่สามนะครับผม ต่อมาครับอ่ะนะครับก็อันนี้จะเป็นเรื่องของยาและนะครับก็ปกติเวลาเราฟาร์มเราจะใช้ยาใช่ไหมอย่างน้อยก็ขวดนี้นะครับที่บวก speed แล้วก็มีขวดนี้ด้วยนะครับที่บวกทั้งป้องกันทั้งแม่นยำเลยนะฮะ ปกติเราจะซื้ออยู่ที่ร้านค้านะครับจะราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ สามพัน สามพันห้าร้อย ต่อขวดนะครับซึ่งก็แพงเหมือนกันถ้าฟาร์มตกละทีละอ่า สา ร้อยห้าสิบ บาท สามร้อยห้าสิบ ทองเนาะนะครับซึ่งมีวิธีประหยัดอยู่นั่นก็คืออย่างช่วงนี้ครับจะมีกิจกรรมตัวถ้วยทองใช่ไหมครับซึ่งถ้วยทองนี้นะครับเราสามารถซื้อได้นะครับแล้วก็เอาไปคราฟเป็นยาเมื่อกี้ได้เลยเนาะนะครับก็ตอนนี้จะตก ถูกกว่าหนึ่ง หนึ่งเพชรแน่นอนเนาะก็ถ้าเทียบราคาถุงทองแล้วก็ถูกกว่าเยอะเลยนะครับถ้าซื้อคราฟยาโดยวิธีนี้เนาะแล้วก็กดที่วัตถุดิบเนาะนะครับแล้วกดสร้างครับตรงนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครซื้อมาแล้วปุ๊บนะฮะวิธีการสร้างคือกดสร้างครับแล้วก็กดทั่วไปเนาะแล้วกดกิจกรรมครับนี่แล้วเราก็คราฟยาตรงนี้ นะครับไม่เสียกระตังเลยนะครับเสียแค่ถ้วยนะครับก็หนึ่งถ้วยได้หนึ่งหลอดนะครับยายาหลอดละสิบนาทีเนาะก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะครับเป็นวิธีประหยัดตังค์นะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับต่อมาเรื่องที่ห้าครับเรื่องของวาร์ปด้วยเอ่อวาร์ปด้วย quest รายวันถูก และถึงที่เลยนะครับสมมติว่าปกติเนี่ย ผมจะฟาร์มมอน แบบปล่อยฟาร์มเพื่อหาของอะไรเงี้ยครับแบบว่าไปปล่อยฟาร์มมอนตรงนั้นทั้งวันเลยสมมติว่าอย่างช่วงนี้ที่เขามีการปรับ rate เนาะสมมติว่าผมไปฟาร์มมอน นี่ครับ อ่าห้าสามห้าสามเนาะนะครับแล้วเราจะวาร์ปไปนะฮะซึ่งเสีย สี่พันสองร้อย เนาะแล้วก็มันจะมาที่บอลลูนแล้วก็ต้องบินไปอีกเนาะนะครับแต่ว่าถ้าเรากดที่ quest รายวันนะครับ นี่เลย นะฮะอ่ะสมมติเนี่ยเนี่ยผมมี quest รายวันอันนี้อยู่ อ่ะอันนี้เนาะ นะครับอืมอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ปะ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวงงว่าอันไหนนะครับ อันนี้เอ่อดูอ่านชื่อ raid พื้นที่น้ำท่วม คลัง ตรงนี้ป่ะผมไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะ นี่ครับ อ่ะถึงที่เลยนะครับเนี่ยจะถึงที่มอนเลยสมมติเนี่ยผมผมรับ quest รายวันไว้อันนี้คือที่ประจำสมมติว่าเป็นที่ประจำผมใช่ไหมผมมาถึงปุ๊บผมยังไม่กดรับ quest เอ้ยผมยังไม่กดทำ quest ให้สำเร็จนะครับ เนี่ยผมก็จะยกเลิกไปก่อน อยู่ไหนเนี่ยเห็นไหมผมยกเลิกยอมแพ้กดไปก่อนครับเพื่อที่สมมติเดี๋ยวผมฟาร์มไปสักพักนึงเลือดผมหมดกลับไปเติมแล้วก็กลับมาฟาร์มใหม่โดยที่กด quest รายวันนะครับซึ่งมันจะถูกกว่านะครับแล้วก็ถึงที่เลยไม่ต้องเสียเวลาวาร์ปจากบอลลูนเอ้ยบินจากบอลลูนมานี่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มาในจุดที่เขานิยมฟาร์มมันด้วยนะครับผมนะก็ลองดูนะครับห้าวิธีวันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วก็สามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเริ่มมีกิจกรรมแจกโค้ดแล้วด้วยนะครับจะแจกวันเสาร์นะครับใน live stream ก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ส่ง SEED มานะครับโอเควันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นะครับผม